SAMSUNGโรบินสันฉะเชิงเทราสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามีเทคนิคการใช้งานดีๆมาฝากอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจะเป็นเทคนิคการส่งไฟล์นะครับ แชร์ไฟล์นะครับ ที่ชื่อว่าตัว WiFi Direct นะครับ อยู่บนสมาร์ทโฟน Samsung ทุกรุ่นนะครับ การส่ง WiFi Direct นั้นนะครับ เราสามารถส่งได้ทั้งไฟล์งานนะครับ ไฟล์เอกสารนะครับ หรือว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอ ไฟล์รูปภาพ ไฟล์เสียงนะครับ ได้ค่อนข้างรวดเร็วและง่ายนะครับ เทคนิคการใช้งานนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ครับ มาที่เทคนิคการส่งก่อนนะครับสำหรับ ลูกค้าบางท่านนะครับ ที่อยากจะกดส่ง WiFi Direct นะครับ ให้เรา กดเลือกไฟล์ของเราที่จะส่งได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างตัวนี้ผมจะส่งรูปภาพนะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้มากดคำว่าแชร์ที่อยู่ด้านซ้ายล่างนะครับ แชร์เลยนะครับ ทีนี้นะครับให้เราเลือกนะครับ แชร์ด้วย WiFi Direct นะครับ สังเกตนะครับจะอยู่ด้านล่างเป็นตัวสีเขียวนะครับ เขียนว่า WiFi Direct เรากดแชร์ได้เลย หลังจากนั้นนะครับ จะเด้งมาที่หน้าให้เราเลือกอุปกรณ์ที่เราจะต้องการแชร์นะครับ อันนี้กดเลือกได้เลย ครับ รอสักครู่ครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะกดแชร์ ส่งต่อไปให้กับอีกเครื่องนะครับ แล้วเราก็กดรับนะครับผม ครับ หลังจากนั้นนะครับ เครื่องที่จะรับนะครับ ให้กดเปิด WiFi Direct ขึ้นมานะครับ ไปที่โหมด Wi-Fi นะครับ แล้วเราเลือกที่จุด 3 จุดมุมบนด้านขวานะครับ หลังจากนั้นเลือก WiFi Direct นะครับ ทีนี้นะครับ มือถือทั้ง2เครื่องก็จะหาด้วยกันเจอ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรากดส่งจากเครื่องแรกมานะครับ จะมีข้อความเชื่อมต่อนะครับ มาที่เครื่องรับ เรากดยอมรับครับ โอเคครับ เพียงเท่านี้นะครับ การส่งไฟล์ต่างๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ รวดเร็วนะครับ แล้วก็ง่ายดายมากๆเลยเนาะสำหรับการใช้งานตัว WiFi Direct นะครับ สามารถส่งข้อมูลนะครับ ได้อย่างรวดเร็วนะครับ และประหยัดเวลา นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมขอฝากคลิปดีๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ Samsung สวัสดีครับ